เวลาที่คุณกำลังหลับหรือหลับลงไปนะคะ จิตใต้สำนึกของคุณเขาไม่ได้หลับด้วยค่ะ จิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยเขาทำงานตลอด 24 ชั่วโมง โดยไม่มีการพักผ่อน และถ้าเขาไม่ได้ทำงานเพื่อคุณอยู่ เขาก็กำลังต้านคุณอยู่ค่ะ จิตใต้สำนึกเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่อยู่ในตัวของคนเรา และพร้อมตลอดเวลาเลยค่ะ ที่จะดึงดูดผลลัพธ์ในชีวิตของคุณ เช่น ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ใด ถ้าคุณยอมรับในสถานการณ์นั้น ที่ทำให้คุณมีจิตใจหวั่นไหว หรือมีความรู้สึกร่วมไปกับเหตุการณ์นั้นๆนะคะ เหตุการณ์นั้นนะคะ ก็จะถูกส่งเข้าไปที่จิตใต้สำนึกในทันที เขาไม่รู้หรอกค่ะว่าอะไรดีอะไรไม่ดี และอะไรที่คุณไม่ต้องการ อย่าเข้าไปฟังดู หรือเห็นหรือไปยอมรับกับสิ่งเหล่านั้น เพราะว่ามันไม่เป็นประโยชน์ต่อตัวคุณเองเลยค่ะ ถ้าคุณต้องการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณอย่างง่ายๆ แบบสบายๆนะคะ คุณลองฟังเรื่องนี้ดู มินตันได้อ่านมาจากหนังสือเรื่อง The Power of Your Subconscious Mind ซึ่งเป็นของดร.โจเซฟ เมอร์ฟี่นะคะ หรือชื่อหนังสือในภาษาไทยว่าพลังจิตใต้สำนึก ในหนังสือนี้ค่ะ ก็ได้เล่าเหตุการณ์หนึ่งค่ะ คือมีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ในลอสแอนเจลิส เขาได้ต่อสู้คดีอย่างทุกข์ใจมาอย่างยาวนานเกี่ยวกับพินัยกรรม ซึ่งสามีของเธอเนี่ยได้ทำพินัยกรรมยกที่ดินให้เธอกับลูกชายแล้วก็ลูกสาว แต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้นนะคะ คือภรรยาเก่าของสามีเธอเนี่ยได้มาฟ้องร้องเพื่อให้พินัยกรรมนั้นเป็นโมฆะ เธอได้นำเทคนิคของดร.ชานเบอร์เดียงค่ะ เดี๋ยวมินตันจะมาบอกอีกทีนึงนะคะว่าเขาคนนี้ดร.ชานเบอร์เดียงเนี่ยเป็นใคร กลับมาที่หญิงสาวคนนี้นะคะ เธอได้ใช้วิธีการผ่อนคลายร่างกายนะคะ แล้วก็ปล่อยตัวให้เข้าสู่ภวังค์เวลาที่ก่อนที่เธอจะเข้านอนนะคะ แล้วเธอก็สรุปว่าเธอต้องการอะไรในชีวิต เธอก็ได้พูดว่าคดีนี้มันจะจบลงด้วยดี และเป็นผลดีในตัวเธอ แล้วเธอก็ได้พูดแบบนี้นะคะ ทุกคืนก่อนนอน ช่วงครึ่งหลับครึ่งตื่น ทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก จนเกิดความสงบสุขและมีปิติสุขอะค่ะ แล้วหลังจากนั้นเธอก็ค่อยๆหลับลงนะคะ แล้วเวลาเธอตื่นมาเธอก็จะใช้วิธีการให้ตื่นมาด้วยความสงบสุขใจ เธอทำแบบนี้อยู่ 11 วันค่ะ และเช้าของวันที่ 11 นับตั้งแต่วันที่เธอเริ่มใช้เทคนิคนี้เป็นต้นมา เธอตื่นมาด้วยความรู้สึกที่ดี แล้วก็เชื่อมั่นว่าทุกอย่างมันจะจบลงด้วยดี ซึ่งในวันนั้นนะคะ ทนายของเธอก็ได้โทรศัพท์มาแจ้งว่าทนายฝ่ายตรงข้ามและลูกความของเขาเนี่ยมาถอนฟ้องไปแล้ว เมื่อข้างต้นนะคะ เบนตันได้พูดถึงคุณชานเบอร์เดียงนะคะ ดร.ชานเบอร์เดียงเนี่ยเป็นศาสตราจารย์ที่สถาบันเลอเซในฝรั่งเศสค่ะ เขาเป็นนักจิตวิทยาที่โดดเด่น แล้วก็เป็นผู้อำนวยการในโครงการวิจัยแห่ง New Nancy School of Healing ค่ะ คือดร.ชานเบอร์เดียงเนี่ยได้ให้เทคนิคและวิธีการของจิตใต้สำนึกค่ะ ซึ่งเป็นโรงเรียนแห่งการที่ใช้เทคนิคหรือใช้ศาสตร์ในการที่สื่อสารกับจิตใต้สำนึก และในการที่จะบำบัดรักษาจิตด้วยจิตใต้สำนึกค่ะ ดร.ชาญเนี่ยค่ะ เขาได้พูดไว้อย่างนี้ค่ะว่าจิตใต้สำนึกของคนเราเนี่ยค่ะ ช่วงที่กำลังจะเข้าภวังค์ว่าตอนที่คนเรากำลังครึ่งหลับครึ่งตื่นเนี่ย เป็นช่วงที่จิตสำนึกกำลังใกล้จะหยุดทำงาน ถ้าเราเสนอแนะความคิดบางอย่างให้กับจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกก็จะรับข้อมูลและฝังลงไปในความทรงจำได้อย่างรวดเร็ว และถ้าเรากล่าวย้ำๆซ้ำๆมันทวนไปทวนมาเหมือนร้องเพลงเลยนะคะ เหมือนกล่อมนอนนะคะ และตื่นมาด้วยความรู้สึกดี และก็คิดถึงผลลัพธ์ในสิ่งที่คุณต้องการ คุณจะเห็นสิ่งที่อัศจรรย์เกิดขึ้นแบบแทบไม่อยากจะเชื่อเลยล่ะค่ะ ช่วงก่อนนอนจิตใต้สำนึกก็จะทรงพลังที่สุดค่ะ และจะทำงานได้ดีที่สุดคือช่วงที่เวลาเราหลับ และตอนที่เรากำลังร่าเริง เหมือนที่มินตันได้บอกไว้กับช่วงต้นๆคลิปนะคะว่าเมื่อเราเข้าสู่ภวังค์หรือเข้าช่วงครึ่งหลับครึ่งตื่นนั้น แรงต้านต่างๆจะลดลงและอยู่ในระดับต่ำสุด จิตสำนึกก็จะสงบลงไปด้วยค่ะ และช่วงที่จิตสำนึกกำลังสงบลงนี่แหละค่ะ จิตใต้สำนึกจะโผล่และเปิดเผยออกมาทำงานได้ดีที่สุด ทั้งก่อนนอนและก็ก่อนตื่นนอนด้วยค่ะ ซึ่งในสภาพจิตเช่นนี้นะคะ ความคิดที่คุณมุ่งมั่นปรารถนา ถ้าคุณทำก่อนนอนเหมือนหญิงคนนั้นนะคะ ที่มินตันเล่าไปช่วงต้นคลิป ก็จะไม่มีอะไรนั้นมาขวางกั้นคุณได้เลยค่ะ และถ้าคุณต้องการขจัดนิสัยหรือพฤติกรรมบางอย่างออกไปนะคะ เช่น ถ้าคุณติดของหวานหรือติดน้ำตาลหรือต้องการลดน้ำหนักหรือ อะไรก็แล้วแต่ค่ะที่คุณไม่อยากทำพฤติกรรมแบบนั้นอีกแล้ว ให้คุณใช้วิธีการแบบนี้นะคะ ก่อนนอนให้คุณสงบจิตใจให้อยู่ในภวังค์แล้วก็กล่าวย้ำซ้ำทวนให้เป็นคล้ายๆเพลงกล่อมนอนก็ได้ค่ะ เช่น ฉันเป็นอิสระจากนิสัยการติดของหวานตอนนี้ฉันดื่มน้ำเปล่าแทนแล้ว ฉันเป็นอิสระแล้ว บัดนี้จิตใจของฉันเต็มไปด้วยความสมดุล และมีความสุข มีสันติสุข ก็ให้คุณกล่าวแบบนี้ซ้ำๆย้ำๆไปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องที่คุณต้องการแก้ไข ทำแบบนี้สักประมาณ 5-10 นาทีก่อนนอน และหลับลงไปด้วยความสงบใจนะคะ และตอนเช้าทุกครั้งให้คุณปรับอารมณ์ของคุณให้อยู่ในทิศทางที่มีความสุขสงบใจนะคะ วันอื่นๆต่อมา หรือว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณจะเป็นคนที่มีอารมณ์ปรับไปในทางที่ดีขึ้นเลยค่ะและถ้าเมื่อใดก็ตามนะคะ ที่มีสิ่งมากระตุ้นให้คุณนั้นอยากจะกลับไปทำพฤติกรรมที่คุณไม่ต้องการ คุณก็แค่ใช้เทคนิคซ้ำเหมือนเดิมนะคะ ให้กล่าวออกมาดังๆเลยค่ะว่า คุณเป็นอิสระจากเรื่องนั้นแล้ว แล้วคุณก็ จะสามารถชักนำจิตใต้สำนึกนั้นให้ยอมรับแนวคิดที่ดี พลังงานแห่งการบำบัดรักษาก็เข้ามาเยียวยาคุณค่ะ แล้วถ้าคุณนะคะต้องการดึงดูดเงินเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างง่ายๆ สบายๆ การใช้วิธีการฮิปโนซิสหรือการใช้เสียงสั่งจิตขณะนอนหลับ ก็จะเป็นวิธีการที่ได้ผลอีกวิธีการหนึ่งค่ะ สิ่งที่สำคัญขณะที่คุณกำลังจะหลับหรือฟังเสียงสั่งจิตนี้ ให้คุณปรับอารมณ์ให้ผ่อนคลายสบายๆ เพราะช่วงที่คุณกำลังจะหลับ คุณกำลังอยู่ในคลื่นสมองอัลฟาหากคุณผ่อนคลายสบายใจ จะทำให้เสียงสั่งจิตสื่อสารกับจิตใต้สำนึกได้ผลดีกว่าตอนที่คุณอารมณ์ไม่ดีค่ะ หรือว่าถ้าคุณต้องการแก้ไขด้านการเงินให้ไปในทิศทางที่ดีขึ้นและสำเร็จมากขึ้นนะคะ มินตันได้ทำเสียงสั่งจิตด้านการเงิน ซึ่งเป็นคำพูดในศาสตร์ของ NLP ใช้แต่คำพูดในเชิงบวกทั้งนั้น คุณลองเข้าไปดูตัวอย่างดูได้นะคะ เผื่อเป็นไกด์ไลน์ของคุณ หรือจะใช้คลิปนั้นฟังก่อนนอนเลยก็ได้ค่ะ มินตันจะปักลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะซึ่งมันจะมีอยู่2คลิปอะค่ะ ถ้าเกี่ยวกับด้านการเงิน แล้วเดี๋ยวมินตันจะทำคลิปเกี่ยวกับสุขภาพออกมาอีกค่ะ ถ้าใครต้องการจะปลดล็อกตัวเองด้านสุขภาพก็ให้กดติดตามไว้นะคะ สิ่งที่สำคัญนะคะ ก่อนที่คุณจะนอนนะคะ ให้คุณปรับอารมณ์ให้ดีนะคะ เพราะว่าในขณะที่คุณหลับไปคุณเอาอารมณ์อะไรไว้ ในขณะที่คุณหลับคุณกำลังบ่มอารมณ์นั้นไว้ค่ะ และตื่นเช้ามาอารมณ์นั้นก็จะเป็นอารมณ์ที่คุณหมักไว้ตอนกลางคืน เช่นถ้าคุณต้องการมีอารมณ์ที่ดี ตื่นเช้ามาด้วยความสดชื่น ก็ให้คุณมีความสุขสงบ มีอารมณ์ที่ดีในช่วงที่คุณหลับไปนะคะถ้าคุณจับความคิดคุณได้นะคะ ว่าคุณกำลังอารมณ์ไม่ดีในช่วงขณะที่คุณหลับ ให้คุณรีบเปลี่ยนโมเมนต์นั้นเลยนะคะ เพราะว่ามันจะส่งผลไปกับคุณตอนเช้าและทั้งวันเลยค่ะ คุณลองสังเกตดีๆนะคะ มันจะเป็นแบบนี้จริงๆค่ะ เพราะว่าถ้าคุณตื่นมาด้วยความไม่สดชื่นเนี่ย แสดงว่าตอนกลางคืนหรือก่อนที่คุณหลับไปเนี่ย คุณมีความคิดหรือความกังวลอะไรบางอย่าง ที่จะทำให้คุณตื่นมาด้วยอารมณ์ที่ไม่ดี ดังนั้นให้คุณนะคะ ผ่อนคลายสบายๆ และหาเพลงดีๆฟัง หรือจะเปิดเสียงสั่งจิตอะไรก็ได้ค่ะ ทำให้คุณนั้นรู้สึกสงบ เพราะส่วนใหญ่เสียงสั่งจิตเนี่ยจะถูกออกแบบมาให้คุณผ่อนคลายกล้ามเนื้อส่วนต่างๆก่อนนอนนะคะ หรือจะมีบทเพลงที่เปิดคลอเบาๆ เพื่อให้คุณนั้นมีความสุขสงบและผ่อนคลายและหลับลงไปด้วยความสุขสงบค่ะ เอาละค่ะ มินตันก็ขอให้คุณนะคะ มีความสุข มีสุขภาพที่ดี มีการงานที่เจริญรุ่งเรือง มีการเงินที่มีความมั่งคั่ง และมีความสุขตลอดไปนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ มินตัน Mindset ชีวิตขาขึ้น สวัสดีค่ะ